สวัสดีครับ ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับ EP ที่ 376 นะครับ กับช่องพระติดเหมาในบ้านมานะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 376 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับ หรือสแกน QR Code ด้านบนนะครับ ก็ได้ดึงพระออกมาจากในลิ้นชัก เมื่อเช้านะครับ เมื่อวาน ลิ้นชักนะครับ ก็เป็นชุดนี้นะครับ <coughs> ก็ได้เหมามาใหม่นะครับกำลังตามทุนอยู่นะครับ ช่วงนี้นะครับตามทุนอยู่ถูกบ้างแพงบ้างก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มองค์ที่1กันนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ สมเด็จองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จ กวยลึกนะครับหลวงพ่อปั้นนะครับ หลวงพ่อปั้นพิมพ์กวยลึกนะครับ ก็จะมีพิมพ์ ลึกกับตื้นนะ นี่จะลึกเลยนะครับเห็นไหมครับ ความลึกของพระนะครับนี่ จะลึกมากนะครับ แต่จะตื้นก็จะตื้นอีกแบบนึงนะครับ เราดูด้านหลังนะครับนี่ สวยเก่า หลุมอุกาบาตเพียบนะครับนี่ ไม่ได้เยอะจนเกินไปนะแบบนี้นะครับ แล้วการตัดก็แบบนี้นะครับนี่ ผมนี่ชอบมากนะครับ เนื้อเป็นไม่ชอบมากเลยนะครับเนี่ย หนึบดีนะครับ เนื้อหนึบดีครับเนี่ย อันนี้ได้เหมามาใหม่นะเนื้อหนึบดีมากนะครับเนี่ย แล้วก็ลื่นมือดีนะครับเนี่ย ลื่นมือ องค์นี้ขอ350นะครับ350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็น <coughs> หลวงปู่ทวดนะครับ รายการต่อไปนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ตรงนี้จะเป็นแร่ดำๆนะครับแร่เม็ดดำ เนื้อเทานะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้ผสม เนื้อผงเยอะนะครับ ถ้าเราผสมผงเยอะๆเนี่ย เนื้อจะออกเทาๆนะครับแต่ถ้าผสมดินเยอะ พระจะหนักแล้วก็ออกดำองค์นี้พระจะออกเบานะครับแสดงว่าเป็นผงเยอะนะครับ เนื้อว่านจะผุดขึ้นมานะครับ ออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล เนื้อจะเนินๆนี้ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ถ้าเป็นเนื้อ กรรมการเนี่ยเนื้อก็จะไปทางแก่ดินมากกว่านะครับ องค์นี้ขอ300นะครับพร้อมส่ง องค์ต่อมานะครับ เป็นหลวงปู่ทวด ปี97เหมือนกันนะครับแต่ว่า จะเป็นพิมพ์กลางนะครับ ท่านจะต่างกันนิดนึงนะครับ พิมพ์กลางนี้ผมขอ350นะครับพร้อมส่งนะครับ ให้ดูเนื้อนะครับดูเนื้อ นะครับ เป็นพิมพ์กลาง97นะครับ350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ อันนี้ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะแต่ว่าจะเป็นพระยุคหลังนะครับ เนี่ย เป็นพระยุคหลัง นี่ผมแกะห่วงออกแล้วนะครับแล้วก็เพื่อจะได้ให้ดูง่ายๆนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับเป็นพิมพ์พระรอดนะครับองค์นี้นะ น่าจะเป็นพระ ประมาณปี24นะครับเพราะว่าคล้ายๆปี24อยู่เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะเป็นปี24นะ สภาพใช้มาด้วย สภาพใช้มานะครับ คล้ายๆปี24เหมือนกันนะครับ ผมเอา250แล้วกันนะ250พร้อมส่งพร้อมกรอบนะครับนี่ พร้อมกรอบคล้ายๆปี24นะแต่ไม่แน่ใจว่าปี24หรือเปล่านะ เพราะผมยังไม่ได้ดู ตำหนิอะไรต่างๆนะครับ รายการต่อไปนะครับ <coughs> พระครูใบฎีกาขาวนะครับ อันนี้เป็นที่เราเห็นเนี่ย แดงๆเนี่ย เป็นพระสภาพใช้นี่เป็นรอยกระดาษนะครับเนี่ยกระดาษ ก็คือในกรอบสแตนเลสแบบเนี้ยที่ปิดหลังอ่ะด้านในก็จะมีกระดาษสีส้มๆอยู่นะครับ สีส้มๆเหลืองๆแดงๆแล้วแต่สีนะแต่เนี่ย มันจะออกเนี่ย มาลอกมา ก็คือพระเขาสภาพใช้แล้วพอแกะผ้าออกมามันติดกระดาษเนี่ยเขาก็ดึงมาแล้วกระดาษมันก็ติดมาเนี่ย แล้วก็มีสีติดมาเนี่ยสีเป็นของฟองน้ำก็มีเนี่ย ก็คือสภาพใช้นะครับเนี่ย แล้วด้านหน้าเนี่ยที่เป็นขนาดนี้ก็คือเนี่ย ผมดูว่าใส่อาบน้ำนะครับเนี่ย ดูสภาพโอ้โห จริงๆแล้วเนื้อต้องดำแบบนี้นะครับเนี่ยด้านล่างนะ แต่เนี่ย นี่คือพระใช้งานจริงๆนะครับแต่ว่ากรอบเนี่ยไม่มีแบบนี้ละ คาดว่ากรอบเนี่ยน่าจะ แตกไปแล้วนะครับเขาถึงแกะออกนะครับ พระกูใบฎีกาขาวนะครับผมเอา200นะครับ200พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เลี่ยมเก่ามาเลยนะ ผมไม่ทราบที่นะครับ เป็นเนื้อขาวมาเลย แล้วก็ น่าจะเลี่ยมใช้มาเลยนะ7 ชั้นนะครับ ผมเห็นพิมพ์ยาวๆอย่างนี้ผมจะเรียกพิมพ์ไพ่ตองหมดเลยนะ เพราะว่าพิมพ์ ทรงที่ว่าแบบทรงยาวๆเงี้ยส่วนใหญ่เขาเรียกพิมพ์ไพ่ตองนะครับ ไพ่ตองก็จะมีหลายที่นะจะมาจากทางหลวงปู่บุญก็มีนะครับ จากทางหลวงพ่อพิงวัดบางประกอกก็มีนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วก็มีนะเป็นพิมพ์ไพ่ตองนะครับ มีหลายอาจารย์นะครับ หลวงพ่อพิงวัดบางประกอกก็มีนะครับแล้วก็มี หลวงพ่อ ทางสมุทรสาครนะผมก็ลืมชื่อละ แต่มีหลายอาจารย์นะแบบนี้นะมีหลายอาจารย์นะ ผมยังไม่ได้หานะครับนี่ ไม่อาจจะ ไม่ได้ว่างหานะครับ หลุดเป็นหลุดนะวันนี้เอา ผมเอา250แล้วกันนะ พร้อมส่ง หลุดเป็นหลุดครับหลุด รายการต่อไปนะครับ พระเนื้อดิน ผสมผงแล้ว สภาพใช้เห็นรอยไหมครับนี่รอย รอยนี่คือรอยถักลวดนะครับ เห็นรอยไหมครับ เป็นรอยถักลวดใช้นะครับ ถักลวดสภาพใช้มาเลยนะครับ นี่ผ้าสภาพใช้นะ ผมคิดว่านะ แกะลวดออกมาแล้วก็ไปใส่กรอบ อาจจะ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามาไงนะ แล้วนี่ ขี้ยุงนะครับเนี่ย ขี้ยุง นี่ เห็นขี้ยุงนะครับ พิมพ์เหมือนหลวงพ่อโตนะครับ องค์นี้พิมพ์เหมือนหลวงพ่อโตนะครับ แต่เนื้อการเผาเนี่ย ดินเผาเนี่ยเหมือนพระกุ ที่อื่นนะครับ เนี่ยตรงนี้คือ ขี้ยุงเนี่ยขี้ยุง ตรงเนี้ยเนี่ยขาวๆนี่ครับ ตรงนี้เป็นขี้ยุงนะครับที่ เกิดจาก ลาบ้างเกิดจากการวางพระเนี่ยเราวางพระไว้นานนะครับ เราเนี่ยบางทียุงมันมาจับมันก็จะไข่ไว้หรือขี้ไว้ครับเขาเรียกกันแบบนี้นะครับเนี่ย จริงๆอาจจะเป็นเชื้อราก็ได้นะครับ ด้านล่างนี่มี2จุดนะ แต่องค์นี้ไม่ใช่หลวงพ่อโตบางกระทิงนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะไม่ใช่หลวงพ่อโตบางกระทิงนะแต่ว่าพิมพ์น่ะเหมือนหลวงพ่อโตบางกระทิง ซึ่ง วิธีการสร้างเนี่ยเหมือนกันนะครับเขากดลงไป เสร็จแล้วเขาจะมี ไม้อะไรไม่รู้มาปาดด้านหลังปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับมันมีรอยเหมือนกันเลยเนี่ย มีรอยเป็นเส้นๆเนี่ย ปาดเหมือนกันเลย ปาดกับเหมือนหลวงพ่อโตบางกระทิงเลยเนี่ยแล้วพิมพ์เป็นพิมพ์สมาธิเนี่ยหลวงพ่อโตบางกระทิง ถ้าเป็นพิมพ์หลวงพ่อโตบางกระทิงเนี่ย พิมพ์สมาธินี่หายากกว่าพิมพ์ปางมารวิชัยนะครับถ้าสวยๆนี่แพงนะครับ เขาว่าสายเหนียวนะ แต่ผมไม่ทราบว่าเกจิไหนนะเป็นยุคเก่ามากเพราะว่า ท่านเนี่ย ถักลวดแขวนใช้นะเจ้าของเก่าถักลวดแขวนใช้นะ เนี่ยเป็นรอยลวดนะครับเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะเป็นสายเหนียวเหมือนกันนะครับเนี่ย เก่านะครับเก่า ผมให้ดูเนื้อใกล้ๆ เก่าและน่าค้นหามากด้านหน้านี่สึกไปนะครับเนี่ยตรงนี้สึกไป ตรงหน้านี้ก็สึกไปนะครับ เนี่ย แต่ถ้าเป็นพิมพ์กลางพิมพ์เล็กนี่ผมก็ไม่เคยเห็นนะว่าหลวงพ่อโตบางกระทิงมีพิมพ์กลางพิมพ์เล็กหรือเปล่าผมเคยได้แต่พิมพ์ใหญ่ๆมานะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเกจิแล้วก็อีกกุนึงก็ได้เพราะเขามีพระอีกุคล้ายๆกันที่เป็นพิมพ์คล้ายๆกันเหมือนกันนะเสียนจะแหลมกว่านี้นะครับ ด้านบนจะแหลม อันนั้นจะเล่นราคาย่อมๆลงมาอีกหน่อยนึงนะครับ อันนี้ผมเอา300เนี่ย300พร้อมส่งนะครับซื้อไปดูได้นะครับดูเนื้อได้นะครับรายการต่อไปนะครับ พิมพ์เหมือนพระท่ามะปางนะครับใช่ไหมเนี่ย เราให้ผมให้ดูเนื้อนะ เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับด้านหลังเป็นกระต่ายนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าหลวงปู่ภูนะครับ พระพุทธหลวงปู่ภู พิมพ์หลังกระต่ายนะครับกระต่ายจะเป็นแบบนี้นะ แล้ว เมื่อกี้เห็นขี้ยุงอยู่เนี่ยขี้ยุง ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติสุดๆนะครับไม่ใช่ธรรมชาติบำบัดนะครับอันนี้ดูนะครับนี่ ดูนะครับ เป็นพระที่แบบ สวยนะครับองค์นี้สวย เล่นหากัน ในกลุ่ม ถือว่าพอมีราคานะครับแล้วแต่ปีกกว้างนะแล้วแต่ขนาดพิมพ์ บางพิมพ์เล่นกันหลายพัน บางพิมพ์ก็ว่ากันหลักหมื่นอะไรเงี้ย แต่ อันนี้ผมดูแท้นะแล้วก็ดูง่ายด้วยนะนี่ องค์นี้ดูง่ายนะ เป็นผงคุกลักนะครับผงคุกลัก ผงคุกลักเวลาทำเขาใช้เนื้อผงมาแล้วก็เอาลักผสมลักเข้าไป เสร็จแล้วก็กดลงไป เป็นรอยนิ้วเห็นไหมครับเป็นรอยนิ้วเสร็จแล้วก็จะมีตากระต่ายมาประทับ แล้วเขาก็คงจะงัดขึ้นมานะครับ งัดขึ้นมา เนี่ยแบบเนี้ย ก็จะมาเป็นพิมพ์นี้นะครับเป็นพระพุทธนะครับ หลวงปู่ภูท่าล่อนะครับก็ เป็นพระที่นิยมกันในจังหวัดพิจิตรนะครับ และ ลูกศิษย์ลูกหา เหมือนกับ ท่านเป็น ลูกศิษย์ของหลวงพ่อเงินที่ใกล้ชิดนะครับแล้วก็มีวิชาจากหลวงพ่อเงินนะครับเป็นคล้ายๆศิษย์เอกมานะครับ ผงเนี่ยก็จะ เป็นผงที่ได้รับจากหลวงพ่อเงินมาผสม และก็ผงของท่านเองนะครับ จึงได้รับความนิยมมากนะครับในจังหวัดพิจิตรนะครับ ผมเอา500นะครับองค์นี้ผมขอ500นะครับผมส่ง รายการต่อไปนะครับ <coughs> พิมพ์ปางมารวิชัยนะครับผมไม่ทราบที่นะองค์นี้นะ เนี่ยเหมือนพระกุเลยนะครับเนี่ย อาจจะเป็นเกจิที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ เป็นผงคุกลักนะครับแล้วก็ สวยมากนะครับ แรกๆผมคิดว่าหลวงปู่ภูนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ประทับตากระต่ายมาแต่ว่าพิมพ์ทรงไม่เคยเห็นนะครับแบบนี้นะ พระแท้นะครับแท้ดูง่ายนะครับ ไม่ทราบหลวงพ่อ องค์นี้ผมขอ300นะครับ300พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นหมากทุยนะครับ หมากทุย ทรงแบบนี้จะมี2อาจารย์นะครับ ก็จะมีหลวงปู่เอี่ยม หมากทุยนะครับ ไม่หนักนะถ้าหนักก็จะเป็นเบี้ยแก้นะครับแต่ว่านี้เป็นหมากทุยนะครับเนี่ย ถักมาคงมีห่วงแล้วก็ใช้ขาดมานะครับ ลงรักมานะครับ หมากทุยนี้ผมดูเป็นของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ หมากทุยแบบทรงคล้ายๆกันนี่จะมีอยู่ประมาณ 2-3 ที่นะ แต่ว่าเขาจะไม่ลงรักนะครับ แล้วถ้าเป็นของ หลวงปู่บุญเขาจะเป็นรูปทรงคล้ายๆเบี้ยแก้แต่นี่เป็นหมากทุยก็คือเอาลูกหมาก นะครับ มาถักนะครับ หมากที่ท่าน ได้เคี้ยวนะครับ นี่ครับเก่าไหมครับ ด้านใน หมากทุยนี่ผมขอ500นะครับ500พร้อมส่งรายการต่อไปนะครับ อันนี้ เหมือน พระธาตุนะครับ น่าจะเป็นพระบรม สารีริกธาตุนะครับ ติดไว้อย่างดีนะ <coughs> ติดไว้อย่างดีนะผมยังไม่ได้แกะนะครับเนี่ยผมยังไม่ได้แกะนะ แล้วผมไม่รู้ที่ว่ามาจากที่ไหนนะครับเนี่ยแต่เขาเขียนไว้อย่างนี้นะ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ นี่ดูข้างในนะครับซูมให้ดูนะครับนี่ มาแบบนี้เลยนะ ผมขอ500นะครับเนี่ยผมขอ500นะครับพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับผมไม่ทราบที่นะนี่ผมยังไม่ได้หาจริงๆนะครับ แต่ผมแกะไว้เพื่อที่จะแกะพระให้ดูนะครับความสมบูรณ์นะครับ เนี่ย ผมไม่ทราบที่นะ พิมพ์ทรงตอนแรกผมคิดว่าเป็น พระไปทางกรุงเทพ จะว่าคล้ายๆพระ วัดรังสีก็คล้ายๆอยู่แต่ก็ไม่น่าใช่ครับ วัดรังสีเขาจะมีขาโต๊ะตรงนี้ แต่นี้ไม่มีนะครับ ผมก็เลยไม่ทราบที่นะ เพราะว่าเป็นเนื้อผงนะครับ ผงเก่ามากนะครับเนี่ย ก็แท้ดูง่ายนะครับนี่มีรอย หลุดของเนื้อว่านนะครับเนี่ย เป็นรอยหลุดนะครับ ผมเอา300นะครับพร้อมกรอบนะครับนี่พร้อมกรอบ ต้องใส่ไว้นะครับ300นะครับ ไม่ทันถามเข้ามานะครับว่าเป็นพระอะไร รายการต่อไปนะครับ พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ พระเจ้าห้าพระองค์หลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับ ตามประวัติเขาว่ามาอย่างนั้นนะครับ ขออภัยนะครับพอดีไปเปิดมาแล้ว นี่ พระเจ้าห้าพระองค์วัดหูกวางนครสวรรค์นะครับ เชื่อกันว่า หลวงพ่อเงินปลุกเสกออกที่วัดหูกวาง โอ้ โหมีเหมือนว่า หลวงปู่สุขกับหลวงพ่อเดิม ปลุกเสกด้วยนะครับ จริงๆน่าจะมีห่วงตรงนี้นะแล้วก็ บางองค์ก็มีห่วงนะครับผมเคยได้มาครั้งก่อนนี่มีห่วงนะแล้วเนื้อย่นเลยนะครับนี่ผมให้ดูนะครับเนื้อ ดูเนื้อนะครับเนี่ย ย่นเป็นตามุ้งเลยนะครับเนี่ย ผมก็คิดว่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะไม่ใช่นะออกวัดหูกวางนครสวรรค์นะครับ ก็เล่นหากันตาม ราคาประมูลนี่ผมว่าน่าจะโอเวอร์ไปนะครับราคาตรงนี้นะครับ น่าจะโอเวอร์เกินไปนะครับตรงนี้ ที่ว่าเป็นหมื่นเนี่ยไม่น่าใช่นะครับ อาจจะ เวอร์เกินนะครับ เพราะว่าออกวัดต่างวัด ไม่ได้ออกวัดของท่านนะครับจะไม่น่าจะแพงขนาดนี้นะครับ ราคาหลอกราคาหลอกเรานะครับ นี่เป็นตามุ้งข้างหลังนะครับ ตรงนี้ผมขอ500นะครับ500พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อทบนะครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบนะครับ ไม่ทราบรุ่นนะครับ ด้านล่างจะมีหลุมนี้นะครับ ผมเคยได้มาจะเป็นพิมพ์เข่า แคบเข่ากว้างอะไรนี่นะไม่รู้เขาเรียกต่างกันยังไงว่าเข่าแคบเข่ากว้างนะครับ แล้วมีคราบดินตรงนี้ คล้ายๆดินเบ้านะครับ แล้วขี้เบ้าเนี่ยจะเป็นสีดำๆแบบนี้นะครับ สีดำๆติดเขาเรียกขี้เบ้า เนี่ยตรงนี้ก็เป็นขี้เบ้าเหมือนกันนะเนี่ยนิดๆเนี่ย องค์นี้เอา350นะครับพร้อมส่งนะ รายการต่อไปนะครับ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเป็นรุ่นปืนแตกนะครับปีประมาณ28นะครับ ตะไบในทางเดียวกันนะครับตะไบจะไม่มั่วนะครับจะไปตะไบทางเดียวกัน ซึ่งรุ่นปืนแตกนี่ก็ได้รับความนิยมมาตั้งแต่อดีตนะครับ ตามประวัตินะครับ หลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกปี28นะเป็นอันนี้เป็นพิมพ์ น่าจะเป็นเสียนโตนะครับ หลวงพ่อเงิน ปืนแตกเนี่ยจะมีออก เขาเรียกพิมพ์อะไรมั่งผมไม่แน่ใจเขาแยกพิมพ์กัน เสียนโตเสียนบาทเสียนกลมอะไรเงี้ยนะครับมีแยกนะครับ องค์นี้ผมเอา500แล้วกันนะ โอ้แต่มือแต่ไม่ค่อยสวย องค์นี้ผมเอา350แล้วกันนะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ นี่จะเป็นเนื้อคล้ายๆ เมฆสิทธิ์นะครับ มีจานตรงนี้นะ ผมเพิ่งเห็นจานนะครับ มีจานตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผม มีเห็นจานตรงนี้แล้ว เป็นการล้อพิมพ์ของ น่าจะเป็นการล้อพิมพ์ของวัดอนงนะครับ หรือว่า เป็นทางวัดอื่นล้อพิมพ์ขึ้นมานะครับ แต่ว่าเก่านะครับเราเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ด้วยนะครับ องค์นี้ขอ350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับเป็นรายการสุดท้ายนะครับพระปิดตานะครับ ออกเนื้อเป็นคล้ายๆเนื้อชิ้นเขียวนะจะมีคราบ ไข่นะครับคราบไข่น้ำตาลคราบไข่ขาว มีปานดำขึ้นนะครับ เนื้อจะเป็นเนื้อชินแล้วจะมีปานดำขึ้นสลับกัน เนี่ยสลับกันเขาจะเรียกว่าเนื้อชินเขียวนะครับ ถ้าเป็นชินเงินจะไม่มีปานดำแบบนี้นะครับ เราก็จะมีไข่ขึ้นแบบนี้นะครับเช่นเป็นชินเงินนะ องค์นี้ขอ350นะครับพร้อมส่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับหรือสแกน QR Code ด้านบนนะครับวันนี้ก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ